สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาพระราหูที่จะยกย้ายราศีว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของชาวราศีธนูกันบ้างค่ะ โดยในวันที่ 5 พฤษภาคมของปี 2568 นี้ โดยอ้างอิงตามปฏิทินสุริยญาติของไทยนะคะ พระราหูนั้นจะเดินโคจรยกย้ายราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมในเวลา 9:44 น.แล้วก็จะอยู่ไปแบบยาวๆเลยนะคะ โดยอยู่ไปประมาณ 1 ปีครึ่งค่ะ โดยอยู่ไปจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนของปี 2569 เลยนะคะ สำหรับพระราหูนั้นเราจัดอยู่ในกลุ่มดาวบาปประเคราะห์ค่ะ ถือเป็นเทพแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พลิกผันชีวิตนะคะ เมื่อเดินโคจรเข้าสู่เรือนใดของดวงชะตา ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามความหมายของเรือนนั้นๆค่ะ อีกทั้งพระราหูนั้นยังมีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า มัวเมาทายราหู พระราหูนั้นถือเป็นดาวตัวแทนของโมหจริต เป็นเจ้าแห่งความลุ่มหลงมัวเมา หูเบา บ้ายอ หลงง่าย เชื่อง่าย กล้าได้กล้าเสีย มุทะลุดุดัน บ้าอำนาจ อีกทั้งยังชอบในเรื่องของอบายมุขทุกชนิดอีกด้วยค่ะ ส่วนในด้านดีนะคะ พระราหูนั้นจะมีความรู้พิเศษกว่าคนอื่น ฉลาดทันคน ช่างสังเกต ปรับตัวเก่ง ไอเดียดี มีความคิดสร้างสรรค์ มีมนุษยสัมพันธ์ เข้ากับผู้อื่นได้ง่าย อีกทั้งยังมีความกตัญญูรู้คุณคนสูงอีกด้วยค่ะ และเมื่อพระราหูเดินโคจรถึงดวงชะตานะคะ มักจะให้โทษมากกว่าให้คุณค่ะ และเมื่อถึงคราวที่พระราหูจะให้คุณ ก็จะให้คุณอย่างเต็มที่เช่นกันค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันนะคะ ทีนี้หากเรามองย้อนกลับไปในช่วงเวลาประมาณ 1 ปีครึ่งที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีธนูโดยส่วนใหญ่ ก็ถือว่ามีพระราหูเดินโคจรเข้ามาเบียดเบียน ให้เกณฑ์ธุระทุราในเรือนครอบครัว แล้วก็ยังส่งผลเกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานอีกด้วยนะคะ ซึ่งเกณฑ์ธุระทุรานั้น ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่เบียดเบียนดวงชะตา ส่งผลให้ชีวิตนั้นเกิดความทุกข์ๆยากๆอยู่เนืองๆค่ะ จึงส่งผลให้ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เราก็ถือว่าชาวราศีธนูโดยส่วนใหญ่ ก็มักจะมีความวุ่นวายปั่นป่วนในเรื่องของครอบครัว และก็ในเรื่องของกิจกรรมการงานนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะสูญเสียบุพการี หรือว่าสูญเสียญาติพี่น้องอันเป็นที่รักไปค่ะ บางท่านเนี่ยเกิดการขัดแย้งกับพ่อแม่ญาติพี่น้อง จนบ้านแทบลุกเป็นไฟเลยนะคะ บางท่านก็ทรุดโทรมในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจ บางท่านถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ บางท่านก็ต้องซ่อมบ้านซ่อมรถทำให้สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายนะคะ บางท่านก็มีเรื่องให้เสียเงินเสียทองกับเรื่องที่ไม่ควรเสียเป็นต้นค่ะ สำหรับชาวราศีธนูที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วท่านรู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตก็ดีงามมาโดยตลอด ไม่เห็นว่าจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจใดๆเลย ก็อาจเป็นไปได้ค่ะว่าท่านอาจจะมีดาวตั้งรับในพื้นดวงกำเนิดที่เป็นมิตรกับพระราหูก็เป็นได้นะคะ จึงส่งผลให้ในช่วงที่ผ่านมาพระราหูไม่ได้ให้โทษอะไรกับท่านเลยค่ะ และตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมนี้นับไปโดยประมาณ 1 ปีครึ่งนะคะ พระราหูนั้นจะเดินโคจรยกย้ายราศีเข้าเรือนสหัชชะของท่านค่ะ และยังได้ตำแหน่งเกษตรอีกด้วยนะคะ โดยเรือนสหัชชะนั้นก็จะหมายถึงการเดินทาง การติดต่อสื่อสาร การประสานงาน หมายถึงสังคม เพื่อนฝูง connection และยังหมายถึงพี่น้องในท้องเดียวกันอีกด้วยค่ะ ส่วนตำแหน่งเกษตรนะคะ ก็จะหมายถึงความมั่นคงถาวร ความแข็งแรง ความสมบูรณ์ ตามคำของท่านอาจารย์มหาบรรเทาจันทสรนะคะ ท่านได้กล่าวไว้ว่า ดาวเกษตรจะเผด็จออกซึ่งพื้นฐาน ว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมอง โดยพระราหูนั้นเมื่อเดินโคจรเข้าตำแหน่งเกษตรนะคะ ก็เปรียบเสมือนการกลับมาแข็งแกร่ง แล้วก็เติบโตค่ะ ซึ่งไม่ใช่จะเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ เพราะว่าพระราหูนั้นต้องใช้ระยะเวลานานถึง 18 ปีเลยค่ะ จึงจะเดินโคจรรอบจักรราศี แล้วก็มาอยู่ในตำแหน่งเกษตรได้นะคะ จึงส่งผลดีในเรื่องของการเดินทาง การติดต่อประชาสัมพันธ์ การสื่อสาร รวมไปจนถึงการคบค้าสมาคมกับผู้คน ในสิ่งเหล่านี้จะสร้างความโชคดีแล้วก็โอกาสดีๆให้กับชาวราศีธนูนะคะ ให้ท่านมีความสำเร็จในกิจกรรมการงาน การเงิน ชื่อเสียง รวมไปจนถึงเรื่องอื่นๆอีกด้วยค่ะ พูดง่ายๆก็คือความโชคดีของชาวราศีธนูนั้นจะมากับสังคมและผู้คนนะคะ หากในช่วงที่ผ่านมาท่านค่อนข้างจะเก็บเนื้อเก็บตัว ในช่วงที่พระราหูเดินโคจรในเรือนสหัชชะแบบนี้ค่ะ ซึ่งเรือนสหัชชะนั้นก็จะหมายถึงการพูดคุย การพบปะสังสรรค์ การติดต่อสื่อสารกับผู้คน สิ่งเหล่านี้ค่ะ จะนำพามาซึ่งความโชคดีให้กับท่าน ดังนั้นชาวราศีธนูที่ต้องการความสุขความสำเร็จ อันเกี่ยวเนื่องกับการประกอบอาชีพ หรือว่าการหาผลประโยชน์รายได้ต่างๆนะคะ ท่านก็ไม่ควรจะเก็บเนื้อเก็บตัวจนเกินไปค่ะ การเข้าสังคม หรือว่าพูดคุยติดต่อสื่อสารกับผู้คนหรือกับพรรคพวกเพื่อนฝูงอยู่เสมอนะคะ ก็อาจจะทำให้ท่านได้รับรู้ข้อมูลหรือว่าโอกาสบางอย่าง ที่เป็นประโยชน์กับกิจกรรมการงาน หรือว่าการหาผลประโยชน์รายได้ของท่านนั่นเองค่ะ โดยนับจากนี้ไปโดยประมาณ 1 ปีครึ่งนะคะ ท่านก็อาจจะมีโอกาสได้คบค้าสมาคม กับผู้ที่มีความรู้ความสามารถ หรือกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือกับผู้ที่มีอำนาจ หรือกับบุคคลที่มีชื่อเสียงนะคะ และเมื่อได้มีโอกาสพูดคุยกันแล้วเนี่ย อาจจะจุดประกายบางอย่าง ซึ่งสิ่งนั้นอาจนำพาท่านไปสู่โอกาสและก็ความสำเร็จได้ค่ะ ว่ากันว่านะคะ โอกาสนั้นไม่มีขา ถ้าอยากจะได้มาก็ต้องตามหามันค่ะ ดังนั้นขอเพียงชาวราศีธนู เปิดเรดาร์โอกาสให้กว้างเอาไว้ ท่านก็จะพบเจอโอกาสดีๆอย่างแน่นอนค่ะ และบางทีนะคะ ท่านอาจจะไม่ได้พบกับบุคคลที่มีความรู้ความสามารถโดยตรง แต่ท่านอาจจะพบกับพวกเขาในโลกโซเชียล หรือว่าพบเจอจากสื่อต่างๆ หรืออาจจะเป็นการอ่านหนังสือที่บุคคลดังกล่าวเขียนขึ้นมา แล้วท่านได้ฟังหรือว่าได้อ่านความคิดของพวกเขา ซึ่งอาจจะเกิดเป็นไอเดียดีๆ แล้วท่านนำมาปรับใช้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะสร้างความสุขความสำเร็จให้กับท่านได้เช่นกันนะคะ อีกทั้งพระราหูในเรือนสหัชชะนั้น ยังถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่เป็น3กับลัคนาราศีเกิดอีกด้วยค่ะ ซึ่งตำแหน่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ให้คุณของพระราหูเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ หากท่านไม่มีดาวตั้งรับที่ขัดแย้งกับพระราหูในพื้นดวงกำเนิดนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าชาวราศีธนูจะดวงดีแบบจึ้งมากค่ะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะดวงเฮงดวงปัง และมีสิทธิ์ที่จะรวยแน่นๆ ขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่ได้เลยค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับการโปรโมท เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่ามีเกณฑ์ปรับฐานเงินเดือนนะคะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้า ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ซื้อง่ายขายคล่อง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ ท่านที่คิดจะขยับขยายกิจการ หรือว่าคิดจะเปิดกิจการใหม่ ก็ถือเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยค่ะ ท่านที่ต้องการสอบเข้ารับราชการนะคะ ถือเป็นช่วงจังหวะโอกาสทองฝังเพชรของท่านเลยค่ะ และสำหรับท่านที่กำลังตกงาน คอยงาน ก็มีโอกาสที่จะได้งานดีๆทำนะคะ ดังคำประพันธ์ของท่านหลวงวิสารดรุณกร ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ราหูเป็นสามพระภูบาล ให้สถานยศเงินทอง ก็จะยิ่งเป็นค้อนตอกตะปูความสำเร็จให้กับชาวราศีธนูเลยค่ะว่า ดวงของท่านสุดปังค่ะ ถือเป็นราศียืนหนึ่ง แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะรวยแน่นๆขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่กันละค่ะ ทีนี้เรามาดูเกณฑ์พิเศษเพิ่มเติมกันสักนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีธนูที่มีดาวเสาร์ตั้งรับอยู่ในเรือนราศีกุม เมื่อพระราหูเดินโคจรเข้ามาทับนะคะ ถือว่าเกิดเกณฑ์โชคใหญ่ขึ้นค่ะ ซึ่งครูโหรท่านเรียกเกณฑ์นี้ว่าเกณฑ์โชคเทวฤทธิ์หรือว่าโชคจากเทวดาค่ะ จึงมีแนวโน้มส่งผลให้ชาวราศีธนูในกลุ่มนี้นะคะ ได้โชคลาภทรัพย์สินเงินทองเป็นพิเศษมากกว่าชาวราศีธนูท่านอื่นๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาจได้โบนัสก้อนใหญ่ หรือว่าได้ค่าคอมมิชชั่นก้อนโต หรือบางท่านเนี่ยอาจจะได้มรดก หรือว่าได้โชคจากการให้โดยเสน่หา และบางท่านนะคะ อาจจะได้โชคจากการเสี่ยง เช่น ถูกหวยหรือว่าถูกลอตเตอรี่ก็เป็นไปได้ค่ะ และสำหรับชาวราศีธนูที่ยังโสดนะคะ เกณฑ์โชคเทวฤทธิ์ยังให้โชคเกี่ยวกับเรื่องคู่อีกด้วยค่ะ จึงส่งผลให้ท่านมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจนะคะ และหากได้คุยกันอยู่บ้างแล้วเนี่ย ก็อาจจะยกระดับความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นแต่งงานได้เลยค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนี้นะคะ ถือว่าเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะ เพราะหากท่านมีดาวตั้งรับที่ขัดแย้งกับพระราหู ตั้งรับอยู่ในเรือนราศีกุมหรือว่าในเรือนราศีสิงห์ หรือว่าท่านมีพระราหูเดินโคจรมาเป็นกาลกินีตามหลักทักษา ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ ว่าท่านอาจจะได้รับพลังของพระราหูได้ไม่เต็มที่นะคะ และหากท่านต้องการทราบว่าพระราหูนั้นจะส่งผลให้คุณแก่ดวงชะตาของท่านมากน้อยอย่างไร ท่านก็อาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านนะคะ หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างนะคะ โดยหลวงปู่ล่าท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเรา ช่วงไหนที่ดวงเราดี บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเรา ให้ดวงเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไป และหากช่วงใดที่ดวงของเราไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาไม่ให้ตกอับจนเกินไปค่ะ โดยการทำบุญนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ก็ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยค่ะ โดยอาจารย์กบก็จะขอแนะนำทริคเพิ่มเติมสักนิดหนึ่ง ในช่วงที่ดาวพระราหูยกย้ายราศีนะคะ โดยในวันที่ 5 พฤษภาคมนี้ หากสถานที่ใดเขาจัดพิธีรับส่งเทวดาพระราหูยกย้ายราศี ท่านก็สามารถเข้าร่วมพิธีเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองได้เลยนะคะ หรือจะเป็นอีกพิธีหนึ่ง ซึ่งพิธีนี้ก็นิยมทำมาตั้งแต่โบราณแล้วค่ะ นั่นก็คือนิยมทำบุญใส่บาตรกับพระภิกษุสงฆ์จำนวน 12 รูปนะคะ ซึ่งจำนวน 12 รูปนั้นก็ถือว่าเป็นกำลังของพระราหูนั่นเองค่ะ แล้วก็ตั้งจิตอุทิศบุญให้กับเทวดาพระราหูนะคะ เพื่อให้ท่านคอยเป็นบุญญาฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตา ให้ชีวิตของท่านมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขสืบไปค่ะ และอีกความเชื่อหนึ่งนะคะ พระราหูนั้นเราถือว่าเป็นจุดคราด หรือว่าเป็นจุดเงามืดและเงามัวค่ะ ในการทำบุญเสริมดวงชะตาที่เกี่ยวเนื่องกับพระราหูนะคะ จึงนิยมทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการเติมน้ำมันตะเกียง การถวายค่าไฟฟ้า การถวายหลอดไฟ การถวายเทียนพรรษา หรือว่าจะเป็นการจุดประทีปโคมไฟ ถวายเป็นพุทธบูชาก็ได้ค่ะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี ขอให้เคราะห์ร้ายภัยเวรต่างๆ อย่ามากล้ำกลาย ให้ท่านพบเจอแต่คนดีๆ โอกาสดีๆ แล้วจะหยิบจับทำอะไรเนี่ย ก็ให้สำเร็จได้โดยง่ายค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีธนู ให้โชคดีมีความสุข มีบุญญาฤทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตา ให้ดวงท่านจึ้งมาก ให้ยืนหนึ่ง ให้ดวงเฮงดวงปัง เหมือนมีพระราหูคอย support ดวงชะตา ให้ท่านรวยแน่นๆขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่กันทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินรับจองคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ